Light Croissanterie ที่บอกว่าเข้ามาในร้านนะกลิ่นหอมอบอวนมากที่สำคัญเชฟน่ากินเอ้ยน่ารักมาก
ใช่ นี่มีสูตรไหมว่ามีทั้งหมดกี่แบบอะไรเงี้ย
ของผมตอนนี้มีอยู่11รถ
11 รถก็มีรถบัสรถเข็น
รถทัวร์
เห็นบอกว่ามีตัวเป็นแสนเลยนะ
จริงป่ะ
เราจะหากำไรได้กับการทำงานในวันนี้แล้วล่ะพี่
มีสาชีพมีมูลค่าหรือว่าตัวไหนที่แพงสุดที่ลูกค้าเคยสั่งแพงสุด
เกิน6หลักก็มีค่ะ
หลักแสนอร่อยมากอะกินอีก
ใช่
เอ้า
แล้วอะ
ตอนแรกก็บอกอิ่มอยู่เลยอะ
ฉันยัง กล้วยปิ้งน้ำ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้ม อุบา
น้ำจิ้ม เห็นไหม
อุ้ย 1 1
เห็ นไหม
9
เห็นไหม
1
เนี่ย
ต้องเรียกแล้วล่ะ191
ทำอะไร
ตาม signature รายการต้องขูดหาเลขนี่เตรียมของมาเองเลยนะ
แล้วแกเอาแป้งมาด้วยนะคุณผู้ชม
ก็เขาบอกให้ขูดกับพวกไม้ไงนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตลาด
เฮ้ย แกขึ้นว่ะ
1 191
ต้องบอกว่าเรามาณจุดเกิดเหตุคือต้องบอกว่าปากเกร็ดเขาเด็ดดวงชอยนี่นะแจ่มมากเรื่องราวของกล้วยและ
เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กัน
จริงป่ะ
ที่
อยู่ไกลไหม
เนี่ยเดินไปก็ถึงแล้ว
จริงป่ะ ช่วงนี้เทรนมาแรงมากเทรนครัวซองเขายืนหนึ่ง
Light Croissanterie ที่บอกว่าเข้ามาในร้านนะกลิ่นหอมอบอวนมากที่สำคัญเชฟน่ากินเอ้ยน่ารักมาก
ใช่ นี่
เอะอะไม่ได้เราไปเจอกันเลยดีกว่าเชฟไมค์นะคะสวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีครับอู้ดูดิเชฟมาเตรียมไว้เลยต้องบอกเป็นหนึ่งร้านที่เด็ดมากอะไรคือแรงบันดาลใจที่มายมาเปิดร้านครัวซองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็จริงๆเป็นคนที่สนใจในเรื่องทำอาหารตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเมื่อก่อนแม่ก็เคยเป็นเชฟเหมือนกันแต่ว่าเมื่อก่อนแม่เปิดร้านอาหารไทย
อืม
ค่ะอ๋อ
ครับ ทางด้วยความที่บ้านเป็นคนจีน
ค่ะ
ก็จะแบบทำบะหมี่กินเองอะไรที่บ้าน
ค่ะ
ครับผมก็เป็นคนที่มีความสุขกับการแบบนวดแป้งทำบะหมี่เองอะไรตั้งแต่เด็ก
เปลี่ยนจากนวดแป้งบะหมี่มาเป็นนวดแป้งครัวซอง
ได้
คุณแล้วน้องไม้เขา
ครับ
น้องไมค์
ไม่ได้มาแบบนวดอุปโลกนะจ๊ะเขาไปเรียนไกลถึงปารีสนะจ๊ะ
ทำไมคุณ อ๋อเหรอ
ต้นตำรับครัวซองเลยนะ
ให้รู้ซะบ้าง
ครับ ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีตอนนี้เราคุยมา3 นาทีแล้วหาที่นั่งเหอะนะฮะ
อ๋อเหรอ โอ้
คุณแนน
ยน้องไม้น่ากินทุก
คอจะหลุดแล้วไม่ครับครัวซองที่เราทำเนี่ยมัน
ครับ
มีสูตรไหมว่ามีทั้งหมดกี่แบบอะไรเงี้ย
ของผมตอนนี้มีอยู่11รถ
11 รถก็มีรถบัสรถเข็น
รถทัวร์ ตอนนี้มี plain แอลมอนด์ คาราเมล
อืม
ช็อกโกแลตวานิลา
ค่ะ
หมดเวลาครับผม
เยอะมาก
ครับ
เยอะมาก
ราคาสตาร์ทอยู่ที่ 75 บาทเป็น plain Croissant
เป็น plain
แบบนี้
ก็ราคา up สุดประมาณเท่าไหร่ maximum
up สุด 195 ครับเป็นคาราเมล
ก็คือชิ้นนี้
ตัวนี้ชัวร์เพราะว่านี่มีทั้งคาราเมลมีทั้งแมคคาเดเมียมันแพงกับแมคคาเดเมียนี่แหละ
ครับ ครับหลายท่านเข้าใจว่าแพงแค่แมคคาเดเมียจริงๆตัวคาราเมลเองก็แพง
เออ คาราเมล เนาะ
เพราะว่าใช้วิปครีมของฝรั่งเศสมาเคี่ยวน้ำตาลใช้เวลาทำนาน
ยุ่งยากวัตถุดิบแพงต้นทุนมันเลยสูง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะมาคิดว่าเสน่ห์ของ Croissant ที่คนชอบกินหรือว่าหลงใหลในกลิ่นมันเกิดจากอะไร
ครับ คนไทยอ่ะชอบอะไรที่กรอบนอกนุ่มในครับ
Croissant น้องไมค์เขาบอกว่าเขาเน้นเจ้มจน
เข้มข้นทุกตัวแล้วก็หวานไม่มาก
เนาะ
เครื่องดื่มก็มีเนาะ
เครื่องดื่มมีครับตัวเม็ดกาแฟของเราสั่งคั่วเองโดยเฉพาะ
ให้เธอชิมเพลนแล้วกัน
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้น้องไมค์บอกว่ายังไม่มีนั่งในร้านเราก็เลยขออนุญาตใช้มือแต่เราล้างมือแล้วนะคะแล้วก็น้องไมค์บอกว่ากิน
การทานในร้าน ครับ
Croissant ให้อร่อยแบบคนฝรั่งเศสต้องใช้มือกินใช่ไหมลูกดูเนื้อดินุ่มมากอ่ะ
โอ้โห เร็วๆเฮ้ยมา2
โอ้ยดูดิ
ปีไม่ใช่สอง
อร่อย นะทำได้ยังไงแป้งนุ่มขนาดนี้
โอ้โห
ได้ดูก่อนคือกินเปล่าๆไม่ต้องจิ้มเนยไม่ต้องจิ้มแยมเลยนะอร่อยมาก
ครับ ขอบคุณครับ
อร่อย
ตัวนี้จริงๆจะเป็น signature ของทางร้าน
อ๋อเหรอหมดก่อนไหมฮะนี่หมดก่อนไหม
ครับ
อร่อยอ่ะ
เป็นเบียดกันครับกับเพลง
เบียดกัน
เบียด
รถเมล์เหรอฮะ
ครับก็พอดีเมื่อก่อนนะผมเคยไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
ครับก็เลยจับความเป็นตะวันตกและตะวันออกมาผสมรวมกันโดยที่ไส้ข้างในของเราอ่ะจะเป็นแอลมอนด์คัสตาร์ดแต่นุ่มแบบญี่ปุ่น
มายบอกว่า มายจะไม่ไปชิม Croissant ของคนอื่น
ครับก็จะเหมือนของคนอื่น
ไม่เหมือนใครอ่ะ
ขายไม่ได้อันนี้คือ ราคาแม็กซิมัมสุดในร้านแต่ดูแล้วมูลค่า value สูงมาก
ตัว แมคคาเดเมียผมนำเข้ามาจากอเมริกา
โอ้โหเห็นไหม
ครับตัวคาราเมลผมเลยทำให้เข้ากันโดยที่ทำเป็นคาราเมลสไตล์คลาสสิกอเมริกัน
มันก็ต้องชิมให้ครบดิ
ทำไมคุณอร่อยเหาะว่างั้นเถอะ
ถ้าน้องมันทำอร่อยขนาดนี้เป็นแฟนพี่เถอะ
โอ้โห
คาราเมลนะเข้มข้นหวานมันหอมแต่ไม่หวานแสบคอเลยทำเก่งมากอ่ะ
นะ
ขอบคุณครับ
เป็นน้องชายพี่เหอะ
ฮะ
อร่อยมาก แล้วนี่มีจอยกับไรเดอร์ไหมยังเนาะ
ตอนนี้ยังไม่มีจอยกับไรเดอร์ครับ
เอาแล้วถ้าอยากกินทำไงอ่ะ
ถ้าอยากกินทำไงอ่ะ
ก็ inbox มาในเพจ Facebook ครับผมเป็นคนตอบเองนั่นแหละเดี๋ยวผมส่งรายการกับราคาให้ครับแล้วก็ออเดอร์เสร็จชำระเงินเพื่อ
ค่ะ
confirm แล้วก็เรียกรถมารับได้เลย
ค่ะ คุณผู้ชมถ้าชีวิตนี้คุณไม่ได้กิน Croissant ร้านนี้นะเสียชาติเกิดเอาจริง
จริง แต่อันเนี้ย นี่คือสุดยอดตั้งแต่เกิดมาผมเคยกินคาราเมลเนี่ยอีกร้านหนึ่งแต่บอกว่าร้านเนี้ยเด็ดดวงให้น้องไมค์ฝากหน่อยครับเผื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้จัก
ฝากเชิญชวน
ชื่อไมค์นะครับเป็นเจ้าของร้าน Light Croissanterie นะครับอยู่บริเวณเลียบคลองประปาใกล้เมืองทองกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะร้านจะเปิดทุกวันครับ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นหยุดทุกวันพุธครับ
อยากจะนอนอย่างมีความสุขกินอย่างมีความสุขต้องมาร้าน Light Croissant
รสชาติระดับพรีเมียมแต่ราคาจับต้องได้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยดื่มง่ายได้สุขภาพแค่ฉีกแล้ว shake Nutrio Pro Plant Healthy Shake โปรตีนพืช 9 ชนิดให้โปรตีนสูง สั่งซื้อได้แล้วที่ Line @NutrioProPlant
จากเบาะแสที่นี่มีขุมทรัพย์อยู่มีบางอย่างมูลค่าเป็นแสน
คือจะเป็นร้านกาแฟไก่กาไม่ได้
ไม่ได้
ด้านในเนี่ยมีของเล่นของสะสมที่ไม่ได้ให้ดูแต่ตานะ
ทำไมอะคุณ
สามารถจับต้องได้ถ้าคุณมีเงินก็ของสะสมไง
ประเภท
Bearbrick เลยพวกนั้น
Barbie girl Barbie girl
อันนั้นบาร์บี้อันนี้ Bearbrick ลุงไม่รู้จักหรอกโอ้ย
บรรยากาศดี
ผู้ชายที่ไหนรู้จัก Barbie Girl ไม่ใช่ผู้ชายจริงๆ
ไม่ใช่ผู้ชาย โห
โอ้โห มีของให้เราขโมยเยอะเลย พี่ดูดิพนักงานต้อนรับอ่ะดูดีน่ารักมากเลยอ่ะ
เขามีตุ๊กตามาต้อนรับเราด้วยไม่มีใครอยู่เอาตัวไหนแกเอาตัวไหน
เห็นบอกว่ามีตัวเป็นแสนเลยนะ
จริงป่ะ
เราจะหากำไรได้กับการทำงานในวันนี้แล้วล่ะพี่
มีสาชีพ
วิชาชีพ เล่นซะเสียราคาเลยคุณพี่ตัวเขาเป็นหมื่น
นี่ พี่ เอาตัวนี้กลับบ้าน
ไม่ใช่
ผู้ที่กุมบังเหียนของที่นี่ไม่ใช่ใครอื่นคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พลอยสวัสดีครับพลอย คุณพลอยอันนี้ก็คือหนึ่งในของสะสม
ใช่ค่ะเป็นของเล่นของสะสมค่ะ
ของคุณ สะสมไว้โอ้โหหลายอย่างธนาคารก็สะสมเงินอยู่
โอ้
พอจะมีเลขที่บัญชีไหมฮะ ขอรหัสด้วยนอนก่อนแล้วลูกนะนอนก่อน
เราอยากรู้จังเลยคุณพลอยร้านน่ารักมาก Collector Cafe เนี่ยแบบที่มาคือเริ่มต้นจากที่บ้านเราไม่มีที่สะสมของแล้วเราต้องมาเปิดร้านหรือ
เออ
อ๋อ
อะไรยังไงหรือชอบทำขนมเลยเปิด
ยังไง
ค่ะก็คือจริงๆแล้วมันมาจากความชอบล้วนๆเลยค่ะคือ
ร้าน
ครับ
พลอยกับหุ้นส่วนเนี่ยเคยมีร้านเก่าเป็นอีกร้านหนึ่งคือชอบทานไอติมทั้งคู่ก็จะทำเป็นคาเฟ่ไอศครีมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือตอนนั้นเริ่มสะสม Bearbrick แล้วแบบบ้ากันมากเราเอามา display ที่ร้านเป็นแบบ
ครับ
ตอนแรกตกแต่งก่อน
สนอง need ตัวเองใช่สนอง need ตัวเองไปเลยแล้วก็เราก็ trade ด้วยจนเราได้เป็น Official Dealer ของ Bearbrick เลย
ให้รู้ซะบ้างเป็นคนนำเข้า
ถ้าเกิดอยากจะ pre-order Bearbrick เนี่ยก็คือสามารถมา pre ที่ร้านได้เราก็จะแบบรับมัดจำแล้วเสร็จแล้วพอของมาปุ๊บก็จัดส่งให้ของส่งมาจากญี่ปุ่น
แอบไปส่องในเฟซจะมีเป็นล็อตๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะจะทุกเดือน
ว่า รอบนี้มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาจะ launch ออกมานะครับ
ใช่ เราก็รอลุ้นว่าจะมีตัวอะไรน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพลอยทำไม
อืม
Bearbrick มันถึงแพงแล้วก็
คือ Bearbrick เนี้ยค่ะมันเป็นกึ่งของเล่นที่เป็นของสะสมซึ่ง
ค่ะ
อืม
มันจะไม่ใช่ของเล่นที่แบบเอ้ยแบบเลโก้หรืออะไรอย่างงี้อันนี้มันเป็นของเล่นที่ผลิตมา
อ่า
limited ค่ะก็คือแปลว่า
อื ม
ลายหนึ่งเนี้ยจะผลิตแค่ครั้งเดียวไม่ซ้ำแล้วแล้วสมมติว่าถ้าเกิดมีในตลาดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนมาหาเงี้ย
ไม่ออกมาอีก ค่ะ อืม
มันก็เหมือน supply demand ราคามันก็สามารถขึ้นลงอะไรอย่างงี้ได้คือหลายคนเนี่ยมาลงทุนใน
อืม ค่ะ
Bearbrick คือถือว่าเป็นการลงทุนได้เลยอะค่ะ
นั่นไง
เราอยากรู้ว่าในร้านเนี้ยตัวไหนที่พอจับต้องได้ราคาจุ๋มจิ๋มแบบว่าใครเข้ามาก็ซื้อได้
เออ
ตัวไซส์นี้นะคะก็เริ่มต้น pre กันที่ราคา 3,000 กว่าบาท
ก็โอเ
3,000 บาท
ถือว่า
ค
ใช่ค่ะพอของออกมาเนี่ยบางทีก็โดดไปเป็น 6,000 อะไรอย่างงี้เลยเพราะว่ามันต้องรอของ
วัด มีมูลค่าหรือว่าตัวไหนที่แพงสุดที่ลูกค้าเคยสั่งแพงสุด
ที่เคยขายไปก็คือมีเกิน6หลักก็มีค่ะ
หลักแสน
ใช่เพราะว่ามันเป็น
โอ้โห
รุ่นไหนรุ่นไหนบอกได้ไหม
เหมือน มันจะเป็น collaboration กับศิลปินดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงๆแล้ว
อ๋อ
อืม
art ของเขาอะที่เขาวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบเหมือนเป็นหลายล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขามาทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
Bearbrick เนี่ยค่ะก็ขายได้หลายแสนใช่ค่ะ
อืม อื
อืมคือผมว่านะมีกลุ่มหรือว่ามีคอร์สนักสะสมเนี่ย
ม เยอะ
ใช่
บาง
ยิ่งพวกกลุ่มดารานะเห็นเวลาเขาเปิดบ้านโอ้โห่เรียงกันเป็นตับอะคุณเป็นล้านอะ
ใช ใช่ค่ะ
อืมบางวันไม่ทำงานคุยกับแบบอีกทั้งวันเลย
รวมกันราคา
คือคุยทั้งวันนะ
ไม่แต่แค่เราเข้ามาอยู่อะเรา
<laughs> คือมัน
เพลิน
ยังมีความสุขเลยเราก็มองไปอะ
ใช่ค่ะคือมันเป็น item ที่แบบเอามาแต่งบ้านได้ด้วยความที่ฟอร์มมันเป็นฟอร์มเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็มี
เนาะ อืม
อืม
ความหลากหลายในลายคือมันมีทุกอย่างที่แบบทุกคนน่าจะชอบอะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งการ์ตูนทั้งศิลปะทั้ง
อืม
อืม
แบรนด์เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีเป็น
อ่า
Bearbrick เลย
เนี่ยคือของทุกชิ้นในร้านเนี่ยขายนะคะคุยกับพนักงานได
ใช่ค่ะว่าภาพอะไร
้
อืม
อย่างงี้ก็มีขายด้วย
อืมไอตัวที่มีลูกในพุงอ่ะคุณพลอยบอกว่าถ้ามีลูกในพุงนี่จะแพงหน่อยใช่ไหมคะพวก
ดี
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเรา
นี้
ตัวนั้น
หาซื้อไม่ได้ที่เมืองไทยต้องแบบไปซื้อจากที่ญี่ปุ่นอย่างเดียว
อื ม โอ
อื้
อันนี้
ใช่
ม
ก็หกหลักนะ
ฮะ
ใช่
พวกเราก็
ตัวนั้นหกหลัก
ขอสองตัว
เขาขาย
<laughs>
ฮะ
มาคงมาขออะไรล่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวคุณพลอย
ได้ค่ะ
คุณพลอยเนรมิตมาแล้ว
คะ
มีอาหารด้วยค่ะ
บางคนบอกเอ้ยมีแค่เครื่องดื่มจริงๆมีอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
อาหารมีเยอะไหมให้เลือก
มีเป็นอาหารจานเดียวค่ะส่วนใหญ่เพราะว่าเราอยาก
มีแต่จานค่ะไม่มีอาหาร
<laughs> มีอาหารด้วยอร่อยอร่อยค่ะตอนแรกเรามีแค่เป็นพวกกาแฟกับขนมแต่ว่า
อืม
พอลูกค้าเข้ามาเขาก็บอกว่า
หิว
เขาอยากนั่งทำงานที่นี่ให้ครบจบที่เดียวเลยก็เลยเริ่มมีอาหารก็จะเป็นอาหารง่ายๆเช่นพวกกะเพราแต่เราก็ทำให้มันมีแบบลูกเล่น
อืม อืม
มีแบบข้าวหมูกิมจิข้าวไก่ทอดเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปอเปี๊ยะผักโขมพวกของทานเล่นด้วยค่ะ
โห ค่อยๆต่อยอดเนาะ
อืม
ก็เป็นประมาณ10กว่าเมนู
เร็วนี้นะลูกค้าเริ่มงอแง
อืม
อยากนอนที่นี่เปิดโฮสเทลด้วย
<laughs> ดูแลไม่ไหว
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ฉันคิดถึงรถไฟมากเลยอะ
รถไฟเสียงกระดิ่งรถไฟกิ้งกังกิ้งกังต่อให้เราบอกว่าไปไหนไหนอะไรเงี้ยเราก็ยังคิดถึงร้านโปรดในใจเราอยู่นะ
Santafe steak ไง
นั่นน่ะสิ
เอางี้ช่วงนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะฮะก็คือบางช่วงก็อาจจะไปทานในร้านได้แต่ช่วงนี้หลักๆก็ Delivery
อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทานสเต็กอร่อยอร่อยหรือสปาเกตตี้หรือข้าวโน่นนี่นั่น
ข้าวโน่นนี่นั่นวะ
อ่ะคุณสามารถสั่ง Delivery ได้นะจ๊ะ
ใช่
LINE MAN นี้ Grab Food นี้ Robinhood foodpanda มีหมด
ถูกต้องนะหรือว่าจะนี่เลย Santa Fe Delivery ครับ 020810777 นะฮะก็คือแต่ละไรเดอร์ก็จะมีโปรแตกต่างกันไปหรือถ้าคุณบอกเฮ้ยคิดถึงบรรยากาศอยากจะ take away อย่าลืมนะครับที่ The Rest Area นะครับอยู่ที่ประชาชื่น
ต่อให้มีโควิดแต่ถ้าคุณคิดถึงซานตาเฟ่คุณก็โทรสั่งของอร่อยอร่อยทานได้นะจ๊ะ
อย่าลืมอัปเดตนะสาขาที่เขายังเปิดได้เข้าไปนั่งทานได้ก็ยังมีอยู่นะ
มีเหรอ
จริงก็ต่างจังหวัดก็มีนะอยากกินสเต็ก
สั่งนะสั่ง
โทรสั่งที่020810777พี่เอาโปรนี้
อีเมลโทรไม่ติดเลย ใจเย็นใจเย็นรอให้โทรติดนิดนึงแหมเราคุยกับแม่ซื้อเหรอ
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
สาวๆเมามอยกันอยู่นะฮะระหว่างนี้เราก็ขอชิม
<laughs>
หลงมากเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงกากหมูจริงๆได้เลยค่ะไม่
ขออนุญาตนะคะคุณพลอยไม่
เออแหละ
ใจค่ะ
อร่อย
นี่ดูดิ
ตักเยอะไปไหมเนี่ย
คุณภาพแน่นอย่างนี้แล้วก็จานใหญ่ขนาดนี้ต้อง100 กว่าบาทแน่นอน
115 บาท
โอ้ยถูกกว่าเนี่ย
เก่งมาก
115 บาทอร่อยอร่อยจริงคือแบบเด็กๆชอบทานเฟรนช์ฟรายมีนะ
มีเฟรนช์ฟรายค่ะ
ขนม
ปอเปี๊ยะผักโขมมีชีส stick อะไรพวกนี้
เก๋จังเลยอ่ะ
ไก่ทอดเกาหลีก็มี
อร่อยมากอ่ะกินแล้วอ่ะ
ตอนแรกก็บอกอิ่มอยู่เลย
ในส่วนของเครื่องดื่มครับคุณพลอยเราเข้ามาช็อตที่เครื่องดื่ม
โอเคค่ะเริ่มจากอันนี้เลยเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้ก frappe ค่ะ
เราจะนึกถึงขนมหวานแต่มันมาปั่นมาเป็น frappe มาปั่นเนาะ
อร่อย
อีกแล้วอร่อยแล้วบรรยายซิว่ามันอร่อยยังไงไม่เอาอร่อยอย่างเดียวอ่ะ
มันดูนัวๆแล้วก็
มันจะนัว
นัวๆไม่หวาน
ใช่
กลางๆ
อันนี้ยูสุเอสเปรสโซ่ค่ะเป็น slushy ปั่นเหมือนกันยูสุแบบปั่นนะคะแล้วเราก็เทช็อตเอสเปรสโซ่ลงไปอีกทีนึงใช่
ช่วงนี้ทุกร้านต้องเมนูนี้นะคะ
ใช่ยูสุกำลังฮิต <laughs> ดึกดำบานแบน
กาแฟเขาไม่ขมมากแล้วก็ยูสุก็ไม่เปรี้ยวมากทานง่าย
ทานง่ายคือแบบสดชื่น
คนเจอยูสุแล้วสดชื่นค่ะ
ใช่อันนี้คือมัทฉะ marble นะคะเป็นชาเขียวค่ะแต่ว่าชาเขียวเนี่ยเราจะ import มาจากที่ญี่ปุ่นเลยสมมติใน IG ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก๋อะ
มันก็จะเป็นแบบเป็นชั้นๆเหมือนลายหินอ่อน
ใช่ใช่ลายหินอ่อน marble ใช่
แล้วก็อยากชอบหวานไม่หวานก็ใส่ไซรัปตามใจชอบ
ใช่ค่ะประมาณนี้
นี่ อืม
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเลยอ่ะอร่อยแล้วอ่ะ
เพราะว่านมเราก็จะมีสูตรให้แบบปรุงนมให้มันเข้ากัน
หอมชาเขียวมาก
อุ้ย
เข้มข้น
ชอบ
อร่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องใส่ไซรัปแล้วเราแนะนำค่ะอร่อยมากเพราะว่าหอมชา คุณพลอยเสิร์ฟขนมหวานมาให้เราแล้ว
ได้ค่ะอันนี้เป็นแพนเค้กโอวัลติน volcano นะคะโอวัลตินภูเขาไฟนะคะแล้วก็อันนี้ช็อกโกแลตลาวาค่ะสั้นๆ
โอวัลตินภูเขาไฟอุ้ยเก๋อ่ะพี่เสิร์ชชิมก่อนของหวานหนูสู้ตายขนมที่ร้านนี้ก็ทำเองหมดทุกอย่างขนาดแป้งแพนเค้กยังตีเองเลย
อันนี้คือแพนเค้ก
เอาละ เอาละเอาละเอาละ
อร่อย
มีอะไรไม่อร่อยบ้างเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่ครับคุณพลอย
139
ราคาน่ารัก
ไม่แพงพี่
3ชิ้นเนี่ย
รอลุ้นเลย
โอ้คุณพลอย
แพนเค้กให้ความรู้สึกเหมือนขนมตอนเด็กๆเลยอ่ะมันมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วหอมเนยมากพอแพนเค้กราดนมมันอาจจะหวานใช่ไหมคะมันไปคลุกเคล้าเข้ากับโอวัลตินที่โรยมามันเลยแบบ blend อ่ะทั้งมีความหวานเค็มกรอบเย็นชื่นใจอร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันยาเยอะอ่ะ
แพนเค้กอร่อยมากอันนี้ก็ต้องกินตอนร้อนๆนะ ช็อกโกแลตเยิ้มๆจริงวู้ย
ราดเป็นนั่นเลยอ่ะราดเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยเธอเหมือนรสมาปะทะกันอ่ะ
อะไร
มันจะแบบเข้มมันจะเป็นช็อกโกแลตเข้มเลย
มันมีความเข้มมาปะทะกันอะไรมันเนาะ อร่อยจริงๆความเข้มเข้มเข้มมันเจอกันแล้วมันมาเบรกด้วยวิปครีม
โคตรอร่อย
มีความ hardcore ของความเข้มข้นแต่ว่ามีวิปครีมมาเบรกให้แบบมันหนูลงตัว
อันนี้ไม่ได้มาอวยออกจออร่อยจริงหรอ confirm
ใช่นะ
ก็ฝากร้านด้วยนะคะร้าน Collectors Cafe นะคะอยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 43 หรือว่าซอยโพลีพลัสค่ะ
และใครที่เป็นคอสะสม Bearbrick นะฮะก็เข้าไปในเฟซของ Collector Cafe ได้เพราะว่าเขาจะมี
เปิด
pre-order
มีใบ pre-order ไปดูว่ามีเดือนนี้มีออกลายอะไรถ้าเกิดชอบก็message เข้ามาได้เลย
ระหว่างนี้พี่อยากให้แนนดึงเชงนิดนึง
ทำไมจ๊ะ
ชวนคุณพลอยคุยก่อนดึงสายตาไปนิดนึง
แล้วพี่จะไปขโมย Bearbrick
ใช่ตัวแสนกว่า เจ้าของบ้าน
ทางรายการก็มีของที่ระลึกมอบให้กับ
นี่
ที่ให้เกียรติรายการเรา
เขาบอกว่าอยู่ที่นี่จะแสนสบาย
ค่ะ
อยู่กับยายจะแสนสบายสบายอยู่กับยาย
พี่
สบายสบาย
เกิดไม่ทัน
อยู่กับยาย
สบายฉันแสนสบาย
ใช่นี่เขาบอกที่เนี่ยแต่ก่อนนะจะมีมาม่าพ่นไฟมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรของคุณยาย
อ๋อเหรอ
แล้วกล้วยปิ้งน้ำจิ้ม
อุบา กล้วยปิ้งน้ำจิ้มยายต้องอร่อยแน่เลย
เขารับเฉพาะไรเดอร์เพราะช่วงนี้โควิดใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะมีบริการในเรื่องของการที่จะสั่ง Delivery
น้องเข้ามาแล้ว
น้องปอน้องปอ
สวัสดีค่ะน้องปออุ้ยน่ากินมากกล้วยปิ้งน้ำจิ้มยายนี่สูตรคุณยายเหรอคะ
ใช่ครับคุณยายเป็นคนทำครับ
โหพี่ขออนุญาตชิมแบบไม่เกรงใจนะคะน้องปอ
ได้เป็นไงคุณ
กล้วยอร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดจริงๆใช้น้ำตาลมะพร้าวเหรอคะใช่ไหม
ใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้
อร่อย
อร่อยมาก
จริงๆมีทั้งมาม่าพ่นไฟด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะเลย
ใช่ครับเป็น
แล้วมันไม่ขาย
โควิด
เป็นอยู่ในช่วงโควิดนะครับถ้าเปิดร้านตอนนี้มันก็กลัวจะไม่คุ้มครับก็เลยต้องมาขายทางออนไลน์แทนถ้าขายใน LINE MAN ขาย65 บาท
แต่ถ้ามาที่ร้าน
ขาย60 บาทครับ
ตะลึงไหมราคาตะลึงไหม
คุ้มมาก
เนาะ
รส
แจ่มว้าวมากจากสถานการณ์ปอคิดว่าอย่างอื่นจะขายได้เมื่อไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะช่วงปีหน้าครับ
ปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับจะฉีดวัคซีนได้หมดทุกคนนะครับ
กล้วยปิ้งน้ำจิ้มยายเนี่ยขายมากี่ปีละ
เข้าปีที่2
ปีที่2ละ feedback ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็ตอบรับดีนะครับถ้าคนในเมืองทองเนี่ยจะได้ทานกันหมดเลยทุกคนเลย
จะรู้จักกันดีเลยนะฮะ
เพราะว่าก่อนมาเปิดร้านผมก็จะไปออกบูธก่อนครับ
นี่
ก็สั่งทาง LINE MAN ได้ครับกล้วยปิ้งน้ำจิ้มยาย
นี่ดูยายกำลังจิ้ม ยายจิ้มอย่างเมามันมาก
ชอบกินกล้วยปิ้งมากอร่อย
ตอนแรกอ่ะเป็นคุณยายชอบปิ้ง
งานอดิเรกเนอะเห็นไหม
ตอนปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบผมก็
คนติดใจ
ลาออกจากงานมาตอนแรกจะไปเรียนครับช่วงคาบเกี่ยวครับก็เลยต้องมาขายนี้ก่อน
เฮ้ยมันดีมากมันอร่อยจริงๆค่ะคุณ
นะฮะใครที่อยากจะอร่อยนะครับสามารถที่จะสั่งผ่านทางไรเดอร์ตอนนี้ก็เข้ามาได้
search เลยกล้วยปิ้งน้ำจิ้มยาย
หรือว่าถ้าใครอยู่ย่านเมืองทองนะครับสามารถที่จะเข้ามาได้ในหมู่บ้านสหกรณ์การบินไทยนะครับ
ขอบคุณน้องปอนะ
ขอบคุณน้องปอ
ให้จานอย่างนี้มาพี่จะเอากลับยังไง
อุ้ยแนนเขาบอกห้ามจับแนน
งดจับสุนัขแสดงว่ามีหมาด้วยเหรอ
เขาบอกเอาน้องไปเก็บแล้ว
เจอแล้วนี่ไงเป็นบูลด็อกอยู่นี่ไง
เฮ้ยแนนนี่เสียงว่าหนูอยากกลับบ้าน
นั่นละคร
ก่อนจะทานต้องหยอดตานิดนึงก่อน
ไม่ใช่
สมมติว่าถ้าเกิดหวานน้อยเอาไส้ลาบ
ตื่นครับไซ
เครียดเหรอเขานะเนี่ยนางคบเขามา3 ปี
ไซหลับอยู่อะไซตื่น